ทรายข้าว มื้อแลงกินข้าวเหนียวเด้อพี่น้องสิเฮ็ดอัน สิเฮ็ดน้ำตก ข้าว ข้าวใส่ติ๊บ นี่จ้ะ ไปเตรียมมัน ทอดเนื้อ บ่ได้ทอดเนื้อดอกจวดเอาเนาะบ่ได้ย่างเอาดอกพี่น้องจวดเอาไปจวดในกระทะแล้วก็เสียมาเฮ็ดน้ำตกจ้ะ อันนี้วัตถุดิบแบบเตรียม ที่ที่ใส่กับอันน้ำตกนะจ๊ะเนาะอันนี้หอมแดง หอมแดงฝรั่งกับหัวหัวเดียวกับเหลือจ้ะ มีพริกอัน มีพริกขี้หนูจินดาแล้วก็มี อันสะระแหน่ผักชีจีน ต้นหอมจ้ะพี่น้อง พี่จ้ะ เนื้อ เฮาจวดกระทะแล้วเฮามาหั่นแล้วก็มีอันนี้พริกป่น ข้าวคั่ว มาเตรียมกันจ้ะพี่น้อง เครื่องวัตถุดิบเราก็หั่นแล้วเรียบร้อย นี่จ้ะมีบักนาว พริกป่นข้าวคั่วน้ำปลา หมูหั่นสไลด์แล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาจัดการ จ้า ตกใส่พริกป่นจ้ะ ใส่พริกป่น ข้าวคั่วจ้ะพี่น้องใส่ข้าวคั่วเข้าไป น้ำปลาน้ำปลา ใส่มะนาวเอาถือกล้องให้แม่สิลูกอ่ะ มีข้าวใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่น
Skal du se fodbold,
อืม
Hvad siger du?
อืม หอมไหมลูกหอมไหม
อืมหอม
Nej. Det er Juventus, ja.
ใส่มะนาวเข้าไป อันนี้น้ำตก กินกับข้าวเหนียว
Hvad, hvad er det for noget at drikke?
นานนะแม่ไม่ได้ทำไง
Hvidvin? Koffie? Cola?
นี่ เดี๋ยวก็โคเลโคเลก่อน วันนี้ทำเยอะเลยนะนี่ พิเศษ ใส่เครื่องปรุงนี่ มาที่นี่ร้านแก โห <laughs> น้ำลายไหล ลูกสาวน้ำลายไหลหอมมันหอมมะนาวไง หอมมะนาวกับไอ้ ข้าวคั่วสะระแหน่โอ้โหเข้ากัน สุดยอดเลยพี่น้องอ่ะคุเลคุเล อือหือ เอาชิมดูลูกเอาชิมดู ใส่น้ำปลานิดนึง เนาะ น้ำปลานิดนึงแล้วก็มะนาว อือหืออร่อยไหม
อืมอร่อย
ใส่พริกอีกไหม ไม่ใส่ เมนูน้ำตกก็เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ นี่จ้ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูน้ำตก คลิปนี้ก็ฝากไว้สักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย